สำหรับอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง คลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มื้อนี้หลาน้อยก็ได้เดินทางไปสารคาม เดินทางไปโดมนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการไปซักซ้อมเรื่องราวของงานที่จะฮอดนี้นะคะ ก็คือจะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะพี่น้อง วันที่ 20 นี่คือเปิดฤดูกาล 20 กันยายน 68 แต่วันที่ 19 ก็คือวันมีตติ้ง 2 นะคะพี่น้อง บอกว่ามอบความสุขให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC แน่นอนนะคะ บ่ว่าจะเป็นงานโชว์ใหม่หรืออะไรยังไง โอ้ย บอกว่าเต็มรูปแบบนะคะ ถือว่าเป็นมีตติ้งที่สามารถที่จะได้พบปะกับศิลปินนะคะ บอสโจเพิ่นอยากจะจัดขึ้นอีกรอบนึงนะคะ ถือว่าเป็นรอบที่ 2 ถือว่าได้พบปะพ่อๆ แม่ๆ FC ที่มารอในงานปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง ได้มากินข้าวฟังลำ ท่านใดสนใจก็มาจองโต๊ะนะคะ โต๊ะจีนนะคะพี่น้อง ก็ยังคงบ่ทันได้เต็มนะคะพี่น้อง มาจองได้เลยนะคะ ในระหว่างทางนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยขึ้นรถไปนะ อีหลาน้อยเองก็ได้บอกว่าให้ประกาศนะคะ เชิญชวนพ่อแม่ FC ท่านใดที่สนใจจะจองบัตรกฐินนะคะพี่น้อง กฐินที่อีหลาน้อยสิจัดขึ้นนะคะ ครอบครัวจะจัดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 อีหลาน้อยก็เฮ็ดเป็นประจำนะคะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นปีที่ 3 นะคะ หรือถึงจะนับเป็นปีที่ 2 ประมาณนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการตั้งกองกฐินครั้งนี้นะคะพี่น้อง เปิดจำหน่ายบัตร จับจองเรื่องราวของบัตรเข้างานแล้วเด้พี่น้อง เป็นงานคอนเสิร์ต ก็คืองานวงใหญ่นี่ล่ะ เพราะอีหลาน้อยจ้างเจ้าของไปแสดงนะคะพี่น้อง นะคะ ก็ขายบัตรล่วงหน้า เขาเอิ้นบัตรแข็งนะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือบอกว่าบัตรแข็งนี่ก็คือมีอยู่ อีหลาน้อยก็สิแจกสติกเกอร์พร้อม มีสติกเกอร์อีหลาน้อยพร้อม ไปติดรถติดลาได้นะคะ แจกสติกเกอร์เซ็นลายเซ็นให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับบัตรนี่ก็มีการไปลุ้นรางวัลได้เด้ บ่ว่าจะเป็นรางวัลทองคำหรือว่าเงินสดหรือจั่งใด เพิ่นบ่ทันได้แจ้งมานะ ตรงนี้บอกว่ามีรางวัลให้ลุ้นหางบัตรพร้อม เฮ้ย ฟ้าวจองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปออกันตอนช่วงท้ายๆ เด้อ เดือนตุลาคมเด้อพี่น้อง งานนะคะพี่น้อง นะ เพิ่นสิจัดขึ้น จัดขึ้นเพื่อก่อนพี่น้อง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญนะคะพี่น้อง ในครั้งนี้นะคะ ได้บุญได้กุศลนำกันนะคะ จองบัตรไปทางอีหลาน้อยนะคะ แล้วก็บอกว่าจะตั้งกองกฐินอยู่ที่บ้านอีหลาน้อยนะคะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะพี่น้อง บ้านเลขที่ 199 หมู่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ บอกตัวเลขกันอีกนะคะพี่น้องนะคะ อันตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้อง ตั้งกองกฐินอยู่ที่บ้านอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเป็นบ้านหนองคูนะคะพี่น้อง บ้านอีหลาก็คืออยู่บ้านหนองคูนั่นละนะคะ แล้วก็จะไป จัดอยู่ที่วัดเด้อพี่น้องเด้อ ณ วัดหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเหมือนทุกปีนั่นละนะคะพี่น้อง ก็คือไปตั้งกองกฐินอยู่บ้านอีหล่านะคะ บ่ว่าจะเป็นโรงทานเอ่ย หยังเอ่ย ก็บอกว่าจัดไว้ทั้งอยู่บ้านทั้งอยู่วัดนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกรอบหนึ่ง เพิ่นจะจัดขึ้นวันที่ 30 ตุลาคม 68 เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแจ้งข่าวกัน และที่สำคัญก็คือวงสาวน้อยเต็มวงสอดแจ้งนะคะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็จั่งค่อยไปทอดกฐิน วันที่ 31 ตุลาคมนั่นเองนะคะ นี่คือข่าวสารที่มาเว้าสู่กันฟังนะคะ หากท่านใดอยากจะจับจองก็จองได้เลยนะคะพี่น้อง ติดต่อไปทางพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะพี่น้อง โดยตรงโลด บ่ต้องไปผ่านผู้ใดทั้งสิ้นนะคะพี่น้อง ตรงไปเลยนะคะ ติดต่อไปที่เพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ติดต่อไปได้เลยนะคะ ส่วนมื้อนี้อีหล่าน้อยก็ไปซักซ้อมนะคะพี่น้อง โอ้ย มีความสนุกสนานนะคะพี่น้อง น่าฮัก น่าฮักนะคะ อีหล่าน้อยเฮานะคะ ทั้งซ้อมแดนเซอร์ ทั้งซ้อมเต้น ทั้งซ้อมหมอร้องหมอลำหั้นล่ะนะคะพี่น้อง ก็คือล้อม เอิ้นว่าหยัง ซ้อมขึ้นฉากพร้อมนะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่อีหล่าน้อยได้ปฏิบัตินะคะ ร่วมกันกับพ่อๆ แม่ๆ นะคะ แล้วก็ถือว่าอีหล่าน้อยเฮาอีกนะคะพี่น้อง ทำหน้าที่เจ้าของเต็มรูปแบบ โอ้ย บอกว่าช่วงนี้งานชุกนะคะ สำหรับอีหล่าน้อยนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นเรื่องราว ช่วงนี้คือตระเตรียมเพื่อจะเปิดวงแล้วเด้พี่น้อง เตรียมชุด เตรียมนั่น เตรียมนี่นะคะ เรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ แต่ก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าน้อยได้ไปเป็นดาราจอแก้วแล้วเด้ เป็นดาราภาพยนตร์คายอ้อ แล้วบ่พอเด้พี่น้อง ไปเป็นดาราจอแก้วพร้อมนะคะพี่น้อง นั่นก็คือละครทีวีเรื่องสงครามหมอลำเด้อพี่น้อง คอยติดตามเด้อ วันที่ 15 กันยายนนี่ล่ะนะคะ วันเพิ่นแสดง เพิ่นฉายวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 4 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ 1 ทุ่มตรงเป๊ะนะคะพี่น้อง รอติดตามรับชม จะมีอีหล่าน้อยเข้าฉากพร้อม พ่อโจพร้อมนะคะพี่น้อง ตามนั้นนะคะ เรื่องราวของข่าวสารของอีหล่าน้อยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ไปไสมาไสก็ให้เดินทางปลอดภัยก็แล้วกันนะคะ แล้วออกจากนี้ก็แม่นไปซ้อมอยู่โดมนั่นล่ะนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการตระเตรียมนะคะ ส่วนภาพยนตร์คายอ้อ 2 นะคะพี่น้อง แน่นอนที่สุดว่าจะต้องมีอีหล่าน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการใช้เวลาในการผลิตงานก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เปิดโตไปแล้ว ก็คือผู้เขียนบท ได้ผู้เขียนบทแล้ว ต่อไปผู้กำกับเพิ่นบ่ทันได้เปิดตัว จะเป็นผู้เก่าหรือไม่ เฮาก็ต้องคอยติดตามเนาะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ขอเอาใจซอยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ตอนนี้คายอ้อ 1 กำลังลุ้น นะคะพี่น้อง ลุ้น 100 ล้านอยู่นะคะ จั่งใดก็คอยติดตามก็แล้วกันนะคะ ส่วนงานที่จะถึงมีตติ้งนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปจับไปจองเด้อ จองบัตรนะคะ อย่าลืมจองบัตรหน้างาน จองบัตรเข้างานวันที่ 20 พร้อมนะคะ ก็คือท่านใดที่ไปบ่ได้นะคะพี่น้อง ก็คือเขาจองทางเอิ้นว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เพิ่นเฮ็ดไลฟ์สดกลุ่มปิดสองมื้ออยู่นะคะพี่น้อง นั่นก็คือวันที่ 19 นะคะ 19 นี้ราคาอยู่ที่ 129 คะแนนนะคะ ส่วนวันที่ 20 นะคะ มีศิลปินรับเชิญพร้อมนะคะพี่น้อง ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทีมงานนั่นแหละนะคะพี่น้อง อยู่ที่ราคา 149 คะแนน หางบัตรมีลุ้นรางวัลพร้อมเด้อพี่น้อง แจกงัวคือเก่านั่นล่ะ แจกงัว แจกทอง แจกเงินสด เอาตามนั้นนะคะ ส่วนผู้ใดลุ้นมันจองวันที่ 19 นะคะ เพิ่นก็สิแจกนะคะ ราคาโต๊ะจีนฟรีพู้นล่ะ ผู้ใดเข้าไปจองโต๊ะจีนก็เลยนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นนะคะพี่น้อง คอยติดตามข่าวสารของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของแอดมิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ